สวัสดีค่ะนะคะพบกับพี่นิด Channel อยู่นะ เรากำลังแต่งหน้ากันอยู่นะคะ พอแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวมากินเดี๋ยวพี่นิดจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการขายดีนะคะ นอกจากเราสอนวิธีการเขาเรียกแนวคิดแล้วทีเนี้ยการลงมือทำนะคะอ่านะคะล้างหน้าเป็นประจำด้วยสบู่ตัวนี้ค่ะนะคะณดาโสมส้ม ก็จะทำให้กระเราจางนะคะสำหรับเพื่อนๆแม่ๆที่เป็นกระเป็นสิวอักเสบนะคะอ่ะนะคะก็มาทางนี้ค่ะสาเหตุของการเป็นสิวเนื่องจากที่นะคะฮอร์โมนของเราหลั่งสารไขมันอะเนื่องจากไขมันออกมานะคะ จะทำให้เราหน้ามันแล้วเอาไปเอามาก็เป็นสิวอักเสบสิวอุดตันขึ้นมาได้นะคะอืมแล้วก็วัยรุ่นเนาะบางทีอ่ะไม่ล้างหน้าก็นอนเลยหรือผู้ใหญ่ก็เหมือนกันหรือบางทีแบบว่าเคยเป็นไหมล่ะอืมเราล้างหน้าเรานอนเลยเราเลยไม่ล้างหน้าหรือล้างหน้าไม่สะอาดอะไรแบบเนี้ยหรือใช้เมคอัพเครื่องสำอางต่างๆไม่ไม่ไม่ล้างดีๆอ่ะไม่ล้างให้สะอาดอ่ะมันก็ทำให้เราเป็นสิวได้นะหรือเราขาดการดูแลโดยที่เราไม่มีคอลลาเจนเลยค่ะอืมหนึ่งคือขาดคอลลาเจนค่ะเพื่อนๆผิวเราขาดคอลลาเจนอืมมันก็มีโอกาสที่ทำให้ผิวเราแบบแพ้ง่ายหรือแบบไม่ทานกับสิ่งแวดล้อมอะที่ฝุ่นต่างๆที่เข้ามาเจอเราอะไรเงี้ยนี่แหละเราต้องหาตัวช่วยค่ะนะล้างหน้าให้สะอาดเจ้าน้องสิวก็จะไม่มาหาเรานะคะต่อให้มีมันก็จะลดหายไปค่ะนะเพราะเรามีตัวช่วยดีนะคะสบู่ณดาโสมส้มนะคะมีคอลลาเจนนะคะเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็มีส้มช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะคือว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็ลดทำให้ผิวเราชุ่มชื้นกระจ่างใสปรับผิวผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะให้ผิวเราสดใสมากกว่าเดิมค่ะนะคะราคาแค่แปดสิบบาทใช้เป็นประจำก็จะทำให้ผิวเราสดใสขึ้นนะคะแห้งหรือยังวะวางอยู่ทั่วคือเก่าเนี่ยเห็นไหมเราแต่งหน้าแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดหรือแบบมีอะไรเงี้ยเราต้องล้างให้ดีๆอ่ะถ้าไม่อยากมีสิวอ่ะคนเราบางทีก็ทำงานเจอฝุ่นเจอมลภาวะบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะเออเราก็ต้องหาตัวช่วยล้างหน้าหรือบางทีเราไม่อยากมีริ้วรอยเราก็อยากหาการบำรุงผิวตัวเนี้ยเขาตอบโจทย์บำรุงผิวด้วยนะไม่ใช่แค่สบู่ล้างหน้าอย่างเดียวส่วนผสมของเขาอ่ะช่วยบำรุงผิวของเราค่ะนะ ให้ผิวเราแข็งแรง ผิวเราสดใสนะคะ อิ่มน้ำค่ะนะคะเพื่อนๆ สำหรับผู้ใดที่นะคะกำลังมองหาตัวช่วยฮะ ให้ สิวยุบ สิวอักเสบ สิวตันยุบนะคะ แล้วก็หน้าใสขึ้นก็แนะนำ ให้ใช้สบู่ณดาโสมส้ม เปิดใจลองใช้ดูนะคะ ใช้เป็นประจำทุกวัน เปิดใจมาค่ะนะ ถ้าอยากหายจริงๆนั่นเดี๋ยวพี่ยินดีดูแลค่ะ แต่ต้องใช้ทุกเดือนนะ ประมาณ สามสี่ เดือนขึ้นไปนะจ๊ะนะ จนกว่าจะหายเด้อ แต่ที่สำคัญเห็นผลตั้งแต่นะคะ เริ่มใช้ค่ะนะ ซองแรกก็รู้สึกได้เลยว่ามันยุบค่ะนะ สิวนะคะ กล้าการันตีค่ะ ว่าของเขาใช้ดีจริงๆ วันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เลยจ้ะนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง นะจ๊ะนะคะ หรือทักเฟซมาที่นิตยากรโสภานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปหาข้าวกินกันด้วยจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดสนับสนุน กดติดตาม กด subscribe นะคะ กด subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ว่ามันกดติดตามนะจ๊ะ กดปุ่ม subscribe ให้ในเด้อจ้ะ ถ้าคุณฟังพี่จบความรู้นี้เป็นความรู้ดีๆ ที่ทุกคนสามารถ ได้ความรู้เอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เลยค่ะนะคะสำหรับใครที่ หรือแชร์ไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะ จะได้ตื่นรู้กันว่าชีวิตคนเราอ่ะ ที่ อย่างยกตัวอย่างเช่นความรู้ที่ให้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ มันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ มันก็เป็นเพราะตัวเรานี่แหละนะคะ จะได้มีชีวิตที่ดีกันไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย อย่างน้อยแหละมีความสุขค่ะ